ไพรีพิฆาตสาวจอมขมังเวท ประพันธ์โดย รอรัติการ บทที่สอง เอ็งรังเกียจลูกสาวข้าไหมวะ เจ้าสิงห์ ถ้าเอ็งไม่รังเกียจข้าจะยกลูกสาวข้าให้เอ็งดูแล แม่ แม่พูดอะไรออกมาเนี่ย เดินตกใจมาก ไม่คิดว่าแม่จะพูด ลำพังข้าก็คงดูแลลูกไม่ไหวหรอก แก่แล้วกำลังวังชาก็ไม่มี ก็อย่างที่แม่ชื่นเขาว่านั่นแหละ พวกเรามีแต่ลูกๆ โธ่แม่ พูดอะไรก็ไม่รู้ พี่สิงห์เขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้วก็ได้นะ ไม่มี ข้ายังไม่มีใคร แล้วนวลล่ะ รังเกียจข้าไหมล่ะ ข้าจนนะ ไม่มีทรัพย์สินเงินทองใดๆเลย ถ้าจะแต่งกันให้สมน้ำสมเนื้อ ก็คงจะต้องรอก่อน อย่างน้อยก็ให้ข้าเข้าป่าล่าสัตว์ ให้พอได้เงินมาสักก้อนก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไอ้เงินเงินทองทองน่ะ ค่อยหาก็ได้ แม่ชื่นจะรังเกียจไหมล่ะ ข้าจะยกนวลให้เป็นลูกของเองอีกคนนึงน่ะ โธ่ ไม่รังเกียจหรอกจ้ะพี่แย้ม เราก็คนกันเองแท้ๆ นวลน่ะ มันก็ไม่ได้ทำตัวเสียหาย ขยันทำมาหากิน เป็นเด็กกตัญญู ว่าแต่พี่แย้มเถอะ ทำไมรังเกียจลูกของข้า เด็กสองคนมันตกลงปลงใจยินยอมรักชอบกัน ข้าก็ไม่ขัดข้องอะไรหรอกนะ เมื่อคุยกันไปที่เข้าใจแล้ว สองแม่ก็หาเลิกผูกข้อไม้ข้อมือให้กับทั้งสอง อยู่ด้วยกันนับแต่นั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งมีลูกสาว หน้าตาน่ารัก จากนั้นอีกสองสามปี มารดาทั้งคู่ก็ได้จากไป จนเหลือทั้งสามคน พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันเท่านั้น หลังจากที่เมฆแยกตัวไป ก็ได้ไปเจอกับอาจารย์ชาวสุรินทร์คนหนึ่ง ที่เปิดสำนักจึงเข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์และได้อยู่เล่าเรียนวิชา จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง อาจารย์ปรังต้องเดินทางไปช่วยเหลือลูกศิษย์ที่ต่างอำเภอ ไอ้เมฆ เอ็งนะดูแลสำนักให้ดีนะ ข้าไปสองสามวันก็จะกลับมาแล้ว ได้เลยอาจารย์ ไม่ต้องห่วง อาจารย์แน่ใจนะว่าจะไม่ข้าไปดูแลรับใช้น่ะ ไม่ต้องหรอก เอ็งดูแลนี่แหละ เดี๋ยวข้าเสร็จธุระก็จะกลับมา ด้วยเพราะไว้ใจ อาจารย์ปลังจึงได้ไปอย่างไม่ต้องห่วงอะไร เพราะตลอดเวลาที่มันมาอยู่ที่นี่ มาเกือบปี มันทำตัวดีจนตาปลังไว้ใจ จึงได้มอบสำนักส่งไว้ให้มันคอยดูแล เมื่ออาจารย์ปลั่งไปแล้ว มันจึงได้รื้อค้นหาตำรา วิชาเสือสมิง ที่อาจารย์ปลั่งไม่ยอมสอนมัน เมื่อได้มาแล้ว มันก็แอบมาฝึกและเล่าเรียนเองภายในคืนนั้น มันก็จดจำคาถาได้อย่างขึ้นใจ และได้จำแลงแปลงกาย เป็นสมิงได้จนสมใจ จึงได้เอาไปคืนไว้ที่เดิม โดยที่อาจารย์ไม่รู้เลยว่า ตัวมันเองนั้นก็ได้สำเร็จวิชาเสือสมิงแล้ว ทางด้านสิงห์กับนวลเดินทางไปอยู่ในป่า ทำเลไม่ไกลจากลำห้วยมากนัก ใช้เวลาอยู่ที่นั่นหลายปี โดยที่คนในหมู่บ้านก็รู้ เมื่อมีโอกาสได้ผ่านไปผ่านมา ต่างก็แวะเวียนมาหาเป็นปกติ จนกระทั่งเวลานี้ ไพรีอายุได้สิบเอ็ดขวบ เธอจึงได้ขอตามพ่อเข้าเมืองไปในวันพรุ่งนี้ เพราะเอาสมุนไพรไปขาย พ่อจ๋า ข้าขอไปกับพ่อด้วยคนสิ ข้าอยากได้ขนมแล้วก็เสื้อผ้าด้วยนะ และอยากได้หนังสือมาให้แม่สอน ข้าอยากอ่านออกเขียนได้เหมือนพ่อกับแม่น่ะ มันไกลนะลูก เอ็งจะเดินไหวหรือเปล่าล่ะไพรี ไหวสิจ้าพ่อ พ่อกับแม่ก็รู้ว่าข้าน่ะเก่งขนาดไหน ถ้าอย่างนั้นก็ได้ แล้วนวลล่ะ ไปด้วยกันไหม ไม่ล่ะ ข้าจะอยู่บ้านทำกับข้าวรอพี่กับลูกนะ อ๋อ แล้วอย่าออกไปเก็บผักเก็บหญ้าที่ไหนไกลล่ะ อยู่บ้านก็อยู่แต่บ้าน มันอันตราย สิงสาราสัตว์ก็เยอะ คนก็มากหน้าหลายตา ข้าน่ะเป็นห่วง หน้าตาเองก็สะสวย อยู่ลำพังมันอันตราย อยู่แต่ในห้องนอนพอล่ะ พี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ อาคมก็พอมีพื้นฐาน ปืนผาหน้าไม้ ข้าก็ยิงเก่ง รุ่งเช้าสองพ่อลูกก็ออกเดินทาง โดยมีนวลลุกขึ้นมา หุงหาอาหาร และห่อข้าวให้ เสบียงที่ตุนไว้ทั้งเนื้อเค็ม หัวมันที่พอจะเก็บไว้กินนานๆได้ อีกทั้งพืชผักก็ปลูกเองเต็มสวน อาหารการกินจึงนับว่าไม่ลำบาก เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า จบจนตะวันลับสันดอย สองพ่อลูกก็ยังไม่กลับมาถึงบ้านอีก จะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางไหมหนอ ภายในกระท่อมที่ปลูกอยู่โดดเดี่ยว ในยามที่ต้องอยู่เพียงลำพังนั้น มันน่ากลัวเพียงใด นวลเองก็เพิ่งจะประจักษ์แก่ใจก็ตอนนี้ ท่ามกลางความเงียบสงัดและมืดดำ ได้มีกลุ่มคนราวสี่ถึงห้าคนที่กำลังซุ่มดูนวลอยู่นั้นมาสักพักใหญ่แล้ว ลูกพี่ ข้าว่าลูกผัวมันไม่น่าจะอยู่นะ เราซุ่มดูมาสักพักแล้ว ก็เห็นนางนั่นน่ะมันอยู่คนเดียว ข้าว่าเรารีบลงมือกันเสียเถอะ เกิดไอ้สิงห์กลับมาจะผิดแผนเอานะ ข้าก็คิดอย่างเอ็งนั่นแหละ ไปเว้ยพวกเรา สิ้นคำพูด ไอ้ชาติที่มันยังคงหาโอกาสจะแก้แค้น ก็บุกเข้าไปหานวลทันที ฮะ ไอ้ชาติ พวกมึงมาทำไม ไปนะ ไปให้พ้น แล้วเอ็งคิดว่าข้าจะมาทำไมล่ะ เฮ้ย พวกมึงจับมันมัด ไม่ต้องรอให้บอกซ้ำ ลูกน้องทั้งสี่ของมันก็มัดนวลไพร่หลัง ไอ้ชาติมันจู่โจมทันที แต่นวลก็สู้หยิบตา มือถูกมัด ขาก็ยังมี เธอทั้งถีบทั้งกัด อีนวล มึงมีผัวจนลูกโตแล้ว จะมาสะดิดสะดิ้งทำไมกันละวะ ไม่ว่าเปล่า กำปั้นหนาทุบเข้าที่หน้าท้องของนวล ความเจ็บจุกทำให้นวลหมดแรงขัดขืน ได้แต่นอนน้ำตาไหลพราก พวกมันทั้งห้าสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป อีกทั้งขบกัดไปทั่วทั้งร่าง เมื่อหนำใจแล้วก็บีบคอจนเธอขาดใจตาย ด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่าบอบช้ำ คอยหลังกลุ่มไอ้ชาติไปไม่นานนัก สิงห์กับไพรีก็มาถึง พ่อจ๋า แม่คงจะเหงาและก็คิดถึงเรามากเลยนะ เดี๋ยวแม่ต้องดีใจมากแน่ๆ ที่พ่อซื้อเสื้อผ้ามาให้น่ะ เด็กหญิงพูดอย่างตื่นเต้น ก่อนที่จะสลัดมือพ่อออก แล้ววิ่งไปยังกระท่อมที่อยู่เบื้องหน้าเพียงไม่กี่ก้าว อย่างตื่นเต้น ปากก็ร้องเรียกไปด้วย ผู้เป็นพ่อมองตามหลังลูกสาว ที่วัยกำลังโตไปด้วยความสุข แต่แล้ว แม่ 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 แม่เป็นอะไร พ่อ พ่อ พ่อช่วยแม่ด้วย แม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ ได้ยินเสียงลูกร้องอย่างขวัญเสีย ทุกอย่างที่หาบคอนมาจากในเมือง เป็นอันต้องโยนทิ้งไป แล้ววิ่งไปยังกระท่อมทันที ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้น ทำเอาหัวใจของสิงห์แทบสลาย เมียรักที่นอนทอดกายเปลือยเปล่า และบอบช้ำ ดวงตาเหลือกถลนลิ้นจุกปาก นวล นวล ใครทำเอง ใครทำเอง มันร้องไห้ เพราะเสียใจอย่างสุดกำลัง เมื่อสัมผัสร่างของนวลที่ยังคงอุ่นและอ่อนนุ่มอยู่ แสดงว่าเรื่องเพิ่งจะเกิดขึ้น ไพรี ลูกจำแรงร่างเป็นเสือเฝ้าร่างแม่เอาไว้ พ่อจะตามไปจัดการกับคนที่มันทำกับแม่ สิ้นเสียง สองพ่อลูกก็ก้มลงคลานสี่ขา กายสะท้านรุนแรง ก่อนที่ร่างของทั้งคู่จะกลายเป็นเสือ สมิงเจ้าสิงร่อนจมูกไปในอากาศ สูดกลิ่นของอมนุษย์ที่มันฆ่านวล จมูกเสือคงไม่มีจมูกสัตว์ใดจะดีไปกว่ามันอีกแล้ว มันร้องคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว ก่อนที่จะวิ่งตามกลิ่นไป ด้านไอชาติกับลูกน้องอีกสี่คนของมัน ต่างก็คุยกันถึงนวลอย่างหยาบช้า และสะใจที่ได้ย่ำยีหัวใจของสิงห์ได้ ฮ่าฮ่า การแก้แค้นสิบปียังไม่สายนางนวลนี่มันสวยขาวอวบอันไปทั้งตัวราวกับว่าไม่เคยมีลูกมาก่อนหรือพวกเราว่ายังไงวะ แต่ไม่ทันที่พวกมันจะทันได้พูดอะไรกันต่อ เสียงวิ่งป่าแตกกับเสียงโฮกคึมก็ดังใกล้เข้ามา เฮ้ย เสือ พวกมันใส่เกียร์หมาวิ่ง แต่ก็ช้ากว่าพญามัจจุราชที่กระโจนทีเดียวตะปบเข้ากับร่างของลูกน้องมันคนหนึ่ง ก่อนที่จะขบขย่ำมันจนขาดใจตาย ภายในห้าวินาที พวกมันยกปืนขึ้นเล็งปากกระบอกปืนไปยังเสือใหญ่ แต่ทว่าไม่อาจจะลั่นไกได้ ร่างเสือโคร่งลายพาดกรยืนขึ้นสองขาอยู่ห่างพวกมันไม่เกินห้าวา เสือเสือเสือ ปากคอที่สั่นจนฟันกระทบกันด้วยความกลัว และปัสสาวะราดออกมาอย่างไม่รู้ตัว ไอ้ชั่ว พวกมึงทำร้ายเมียกูทำไมฆ่าเมียกูทำไม กูเคยปล่อยมึงแล้วนะไอ้ชาติ แต่มึงก็ยังไม่สำนึก วันนี้อย่าหวังว่ามึงจะมีชีวิตรอดกลับไปได้อีกเลย มามาเมียเมียเมียอย่างนั้นน่ะเหรอ หมายความว่าไอ้สิงห์เอ็งเป็นเสือสมิงใช่ไหม ไม่มีเสียงตอบกลับมา ร่างมนุษย์ลายเสือเขี้ยวขาวคมวับโผล่พ้นมาจากนอกป่า เวลาที่มันเดินเสียงครางหึ่มๆดังในลำคอ สองมือหนาที่กางกรงเล็บขาววับ สะท้อนแสงจันทร์ตบไปที่ลูกน้องของมันทั้งซ้ายขวา อึดใจเดียวทั้งสามร่างก็ล้มลงไปนอนตายจมกองเลือด อยู่กับไอ้ตัวแรกที่สิงห์จัดการไปก่อน กระดูกต้นคอหักผิดรูป ใบหน้าเป็นแผลเปิดเลือดไหลทะลัก บัดนี้คงเหลือแต่ไอ้ชาติคนเดียวที่นั่งก้นจำเบ้า ยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัว ร้องไห้ด้วยความกลัว <laughs> มึงกลัวหรือถึงได้ร้องขอชีวิตเหมือนหมา แล้วนวลล่ะ มันคงร้องขอพวกมึงแบบนี้เช่นเดียวกัน ทำไมมึงถึงทำกับมันได้ มึงน่ะมันชั่ว ไอ้สารเลว กูจะฉีกเนื้อมึงเป็นชิ้นๆ ว่าแล้วก็ขบขย้ำตามร่างกัดกระชาก เอาเนื้อและแขนออกมาเป็นชิ้นๆ อย่างต้องการให้มันได้รับความทุกข์ทรมาน จนถึงที่สุดลำไส้และเครื่องในทั้งพวงออกมากองอยู่บนตัก แขนทั้งสองข้างถูกกระชากจนหลุด เลือดของมันไหลโซมกาย สิงห์ไม่ได้ฆ่ามันให้ตายในทันที แต่ยังคงปล่อยให้มันได้ริมรสความเจ็บปวดทีละน้อยอย่างทรมาน แล้วทิ้งมันเอาไว้ ไว้ที่กลางป่าเพื่อเป็นอาหารของหมาในที่หิวโหยต่อไป ก่อนจะวิ่งกลับมาหาบุตรสาวด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นว่าพ่อกลับมาถึงแล้วไพรีก็คืนร่างกลับมาเป็นคน พ่อจ๋าเป็นยังไงบ้าง พ่อแก้แค้นให้แม่ของเอ็งเรียบร้อยแล้วนะ นวลเอ้ย ข้าผิดเอง ผิดที่ประมาท ทิ้งเอ็งเอาไว้เพียงลำพัง ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะนะเมียพี่ พี่ขอโทษด้วย ทั้งคู่กอดร่างที่ไร้วิญญาณของนวลก่อนที่จะเอ่ยถามกับบุตรสาว ไพรี วิญญาณแม่เพิ่งออกจากร่าง ยังไม่ได้ไปไหน เอ็งอยากให้พ่อเรียกวิญญาณของแม่เข้าร่างไหม พ่อทำได้จริงๆเหรอจ๊ะ เรียกจะเรียก เรียกเลย แต่เอ็งจะต้องยอมรับความจริงว่าร่างของแม่เอ็งน่ะตายไปแล้ว ถึงวิญญาณแม่เอ็งจะเข้ามาอยู่ในร่างได้ แต่ไม่นานร่างที่ตายไปแล้ว ก็จะต้องผุพังเน่าเปื่อยไปตามกาล ได้ได้ได้จ้ะพ่อ ถึงแม้ว่าแม่จะเน่าจะเหม็นยังไง ข้าก็ต้องการแม่ ได้ ว่าแล้วสิงห์ก็นั่งลงบริกรรมคาถา เสียงลมพัดมาอื้ออึง ใบไม้เอ็นไหวรุนแรง ฟ้าแลบแปรบปราบอย่างน่ากลัว ไม่นานนัก เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของนวลก็ดังขึ้น ก่อนที่จะปรากฏร่างเปลือยเปล่าของเธอ นั่งอยู่ใกล้ๆกับศพ นวล เอ็งกลับเข้าร่างเถอะ อยู่กับข้ากับลูกนี่แหละ ถึงแม้ว่าร่างของเอ็งจะเสื่อมสลายไป เราค่อยหาร่างใหม่กัน ข้ากับลูกไม่รังเกียจหรอก เพราะถึงปล่อยเอ็งไปแบบนี้ เอ็งก็เป็นผีเร่ร่อนอยู่ในป่า ทนทุกข์ทรมานเปล่าๆ เพราะเอ็งยังไม่ถึงวาระ ยังไม่ได้สิ้นบุญ พี่สิงห์ช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บปวดแล้วก็ทรมานเหลือเกิน ข้าไม่อยากไปไหน ข้าอยากอยู่กับพี่แล้วก็ลูก ได้ หลังจากที่เรียกนวลเข้าร่างแล้ว นวลก็ฟื้นขึ้นมา แต่การขยับตัวหรือการเคลื่อนไหว ไม่ได้มีชีวิตชีวาดังเดิม เหมือนตอนที่มีชีวิตก่อนหน้านี้จริงๆ สิงห์พาเธอไปชำระล้างร่างกาย ก่อนที่จะเอาเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ซื้อมาจากตลาด สวมใส่ให้นวล พี่จะเรียกวิญญาณของพวกมันมาจองจำ ไม่ให้ได้ผุดได้เกิด จนกว่าดวงวิญญาณของมันจะสลายไป ว่าแล้วสิงห์ก็นั่งลงไปอีกครั้ง เสียงหมาในเห่าหอนมาแต่ไกล ก่อนที่จะได้ยินเสียงตึงตังของการวิ่งมาของวิญญาณทั้งห้า รวมถึงไอ้ชาติด้วย มันตายหลังจากที่สิงห์จากมันมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เพราะเลือดในกายหมดและทนพิษบาดแผลไม่ไหว เมื่อมาถึงแล้ว สิงห์จึงได้เรียกมันเข้าไปอยู่ในกระบอกไม้ด้วยกัน ก่อนที่จะปิดผนึกด้วยผ้ายันและสายสิญจน์มัดเอาไว้ ทุกค่ำเช้าเขาจะสวดบริกรรมคาถาให้พวกมันได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ในค่ำคืนนั้นที่หมู่บ้านดงกอกในความเงียบสงบนั้นช่วงฤดูหนาวที่ผู้คนมักจะเข้านอนกันแต่หัววันก็ได้มีเสียงหมาเห่าหอนอย่างผิดปกติและมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านผู้ใหญ่มั่นก่อนที่แกจะฝันไปว่าไอ้ชาติกับลูกน้องทั้งสี่ของมันได้มายืนร้องเรียกอยู่ที่หน้าบ้าน พ่อ พ่อ ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บปวดทรมานเหลือเกิน พ่อช่วยข้าด้วย ในฝันนั้นทั้งห้าร่างกายโทรมไปด้วยเลือดแขนขาขาดกระรุ่งกระริ่งภาพที่เห็นทำเอาผู้ใหญ่มั่นถึงกับกรีดร้องตะโกนขึ้นสุดเสียง ไอ้ชาติ ก่อนที่จะผุดลุกขึ้นนั่งใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อเม็ดใหญ่ๆป้าดวงคู่ชีวิตตกใจผุดลุกขึ้นนั่งพลางก็ร้องเรียกผู้ใหญ่ให้ได้สติ พี่ผู้ใหญ่พี่ผู้ใหญ่จ๊ะเป็นยังไงบ้างฝันร้ายหรือ เออแม่ดวงข้าฝันร้ายฝันไปว่าเจ้าชาติกับพวกของมันร้องเรียกขอให้ช่วยหน้าตาเนื้อตัวของพวกมันแต่ละคนเต็มไปด้วยเลือดในความฝันนั้นมันเหมือนจริงมากเหมือนจนน่าตกใจข้าก็เลยเผลอร้องออกมาแล้วนี่มันกลับกันมาแล้วหรือยังพวกมันไปไหนกันหรือทั้งวันเลยข้าไม่เห็นหน้าพวกมันเลยเนี่ย มันไม่ได้ไปไหนหรอกพี่ผู้ใหญ่มันก็ไปเที่ยวเล่นแถวนี้นั่นแหละไปกับไอ้พวกสมุนสี่ห้าตัวของมันนั่นล่ะบางทีก็หายไปคืนสองคืนเดี๋ยวมันก็กลับมาพี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ พับผ่าสิไอหมาเวรพวกนี้มันจะเห่าหอนอะไรกันนักหนาของมันหรือวะ แกสะบดลั่นแต่ก็อดที่จะสงสัยไม่ได้จนแกคิดที่จะเปิดหน้าต่างดูสักหน่อยแต่ก็เพียงแค่แง้มๆแล้วก็ต้องตกใจกับภาพที่ปรากฏแก่สายตาร่างเงาตะคุ่มของคนที่ยืนอยู่นั้นถึงแม้จะจำแนกไม่ได้ว่าเป็นใครหรือกี่ชีวิตแต่ก็เห็น แม่แม่ดวงเอ้ยแม่ดวงมาดูนี่สิข้าว่าข้าตาฝาดไป ป้าดวงก็ถลันตัวมาดูแต่ก็ไม่เห็นอะไรเหมือนที่ผู้ใหญ่เห็นข้าไม่เห็นจะมีอะไรเลยพี่ตาฝาดไปหรือเปล่า จริงๆนะข้าเห็นจริงๆไม่มีพี่ดูใหม่สิผู้ใหญ่มั่นหันกลับไปมองอีกครั้งปรากฏว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นจริงๆไม่นานนักเสียงหมาที่เห่าหอนก็ค่อยๆเงียบลงคืนนั้นทั้งคืนผู้ใหญ่มั่นไม่สามารถจะข่มตาให้หลับได้เลยจนกระทั่งได้ยินเสียงไก่ขันมาแกจึงได้ลุกขึ้นมานั่งอยู่หน้าเรือนชานเพื่อรอสว่างส่วนป้าดวงนั้นก็เข้าไปดูคนงานจัดการเรื่องสำรับกับข้าวจนกระทั่งฟ้าสางผู้ใหญ่มั่นจึงได้ให้ลูกน้องของตนทั้งหมดมาเพื่อซักถามถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่หายตัวไป มีใครเจอนายน้อยชาติบ้าง รู้บ้างไหมว่านายน้อยหายไปไหน เห็นว่าเข้าป่านะพ่อผู้ใหญ่ ฮะ เข้าป่าอย่างนั้นนะหรือ อย่างเจ้าชาติเนี่ยนะ จะเข้าป่า มันจะเข้าไปทำอะไรของมันวะ มันไปกับใคร ก็ไปกับลูกน้องทั้งสี่คนของแกนั่นแหละ แกไปบ่อยๆนะพ่อผู้ใหญ่ ไม่รู้หรือ คงจะไปส่องสัตว์เล่นสนุกสนุกตามประสานั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นพวกเองพาข้าเข้าป่าก็แล้วกัน พวกเองรู้บ้างไหมว่าส่วนใหญ่นายน้อยชอบไปป่าแถวไหน อันนี้พวกเราก็ไม่มีใครรู้หรอกนะ เพราะไม่เคยตามนายน้อยไปเลย ถ้าอย่างนั้นคงต้องใช้พรานแล้วล่ะ พวกเองไปตามพรานจันไหมข้าด้วย
เมื่อฟ้าแจ้งดีแล้วและได้ห่อข้าวที่ป้าดวงเตรียมไปให้ผู้ใหญ่กับลูกน้องอีกห้าคนและพรานจันทร์เป็นผู้นำทางพาแกะรอยเข้าป่าไปด้วยเพราะหน้านี้เป็นหน้าหนาวการเหยียบย่ำตามพื้นก็ยังพอจะทิ้งรอยไว้ให้เห็นอยู่บ้างไม่เหมือนหน้าฝนที่มักจะถูกชะล้างหรือหน้าร้อนที่พื้นดินแข็งเกินไปส่วนมากจะไม่ค่อยปรากฏรอยให้เห็นทั้งผู้ใหญ่และลูกน้องต่างก็มุ่งหน้าเดินไปอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย จนกระทั่งใกล้ถึงจุดที่พวกมันโดนสังหารเมื่อคืนกลิ่นเหม็นซากเน่าก็โชยเข้าจมูก
ข้าว่าชักจะได้กลิ่นไม่ดีแล้วสิผู้ใหญ่
พรานจันว่าเสียงของพรานจันผสานกับกลิ่นนั้นทำเอาผู้ใหญ่เองก็หัวใจเต้นรัวเร็วยิ่งกว่ากองเพลแต่แล้วพรานจันก็ก้มก้มเงยเงยสำรวจดูก็เจอกับรอยเท้าเสือ
ผู้ใหญ่ข้าว่าชักจะไม่ดีแล้วล่ะรอยไอ้ลาย
พรานจันว่าเมื่อผู้ใหญ่เห็นรอยย่ำของเจ้าป่าก็ยิ่งทำให้หัวใจของแกราวกับถูกบีบเท้าก็ยังคงสาวตามพรานไปติดๆก่อนที่จะเจอเศษซากและโครงกระดูกกระจัดกระจาย
ผู้ใหญ่เจอแล้ว
เพียงแค่นั้นผู้ใหญ่มั่นถึงกับเข่าทรุดไม่สามารถจะทรงกายให้ยืนอยู่ต่อไปได้
ไอ้ชาติลูกพ่อโธ่ไม่น่าเลย
พรานจันยังคงตรวจตราดูบริเวณโดยรอบแต่แทนที่จะเป็นรอยเสือที่เหยียบย่ำไว้แต่กลับเป็นรอยเท้าของหมาป่าที่ย่ำไว้แทนและมันย่ำกลบรอยเสือไปจนสิ้น
ผู้ใหญ่นี่มันเสื้อและก็รองเท้าของนายชาตินี่นา โธ่ไม่น่าเลยไม่น่าเลยไอ้ชาติลูกพ่อจะไปเที่ยวไปเตร่ในเมืองก็มีทำไมถึงไม่ไปมาทำไมในป่านี้
แกร้องไห้คร่ำครวญอย่างไม่อายใคร เพราะถึงจะแกร่งแค่ไหนก็ต้องพ่ายให้กับความเจ็บปวดเมื่อยามสูญเสียนั่นแหละ
ข้าว่ามันน่าแปลกนะผู้ใหญ่ เสือสางแถวนี้ก็ไม่เห็นจะมีนานมาแล้ว ข้าว่ามันคงจะไม่ใช่เสือธรรมดาธรรมดาแน่ พรานหมายความว่าเสือสมิงอย่างนั้นนะหรือ แถวนี้จะมีใครเป็นเสือสมิงวะ หรือว่าจะเป็นไอ้สิง มันก็ไม่แน่นะผู้ใหญ่ อะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น เพราะไอ้สิงมันก็มีวิชาอาคม และอีกอย่างมันเข้ามาอยู่ในป่านี้ด้วย และมันก็ยังเคยผิดใจกับนายน้อยชาติ โอกาสเป็นมันสูงเลยทีเดียวละข้าจะต้องแก้แค้นให้ลูกของข้าแน่ ยังไงเสียข้าก็ไม่มีวันที่จะปล่อยมันไปหรอก แต่ตอนนี้ทิ้งให้มันตายใจไปก่อน และช่วยกันนำโครงกระดูกของนายน้อย และพวกของมันกลับไปทำพิธีกันก่อน หลังจากนั้นข้าจะคิดบัญชีกับมัน
กว่าพวกนั้นจะออกจากป่าและกลับถึงบ้านก็เป็นเวลาโพล้เพล้ เมื่อป้าดวงได้เห็นสภาพของชาติที่กลับมาได้เพียงเศษซาก แกถึงกับเป็นลมล้มทั้งยืน แต่ในป่าตอนที่พวกมันเก็บเศษซากกระดูกอยู่นั้น สายตาสองคู่ของสองพ่อลูกที่ยืนมองพวกมันอยู่ จนกระทั่งพวกมันออกจากป่าไป สิงห์กับไพรีจึงได้กลับมายังกระท่อม พ่อ ข้าว่า ข้าได้ยินพวกมันพูดกันว่า สงสัยจะเป็นพ่อ และถ้าเกิดเราอยู่ที่นี่ มันจะต้องตามเราเจอแน่ๆ
เจอก็เจอสิวะ เจอก็จัดการพวกมันสักก็เท่านั้น
ไม่ได้นะพี่สิงห์ ลูกเราเป็นผู้หญิง มันอันตรายเกินไป มันว่าจะไปจ้างคนดี มีฝีมือ มาจัดการกับพวกเรา ข้าเกรงว่าถ้าพ่อเป็นอะไรไปอีกคน แล้วข้าจะอยู่ยังไง พวกเราย้ายออกจากที่นี่ เพื่อไปตั้งหลักก่อนจะดีกว่า สิงห์เพิ่งจะตระหนักรู้ว่าเวลาเพียงชั่วคืนของการเสียแม่ไป จะทำให้ไพรีมีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่มากถึงขนาดนี้
ก็ได้ เราจะไปจากที่นี่กัน นวล พี่ว่าพี่จะเรียกเองเข้าไปอยู่ในหุ่น แล้วพาเองไปด้วยทุกที่ พอถึงกลางคืน เองก็ออกมาอยู่กับข้ากับลูก กลางวัน เองก็เข้าไปอยู่ในหุ่นดีไหม เราทิ้งซากของเองไว้ที่นี่ ให้พวกมันเห็น เองคงไม่ว่าพี่ใช่ไหม ที่จะทิ้งซากเองไว้อย่างนั้น
ไม่เป็นไรหรอกพี่สิงห์ ข้าเข้าใจ ซากก็คือซาก แต่จิตวิญญาณของข้าต่างหากล่ะ ที่รักพี่กับลูก ไม่ว่าจะไปที่ไหน ข้าก็จะไปด้วย
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ฟ้าสางเราจะออกไปจากที่นี่กันไพรีลูกไปเก็บของเราจะเอาแต่เสื้อผ้าไปไม่กี่ชุดเท่านั้นข้าวของเครื่องใช้อื่นๆเราต้องทิ้งไว้ให้หมดไม่เช่นนั้นพวกมันจะสงสัยได้
ได้พ่อ พอฟ้าสางสองพ่อลูกก็ออกจากกระท่อมไป โดยที่ไพรีสะพายห่อผ้าของตนกับบิดา หลังจากนั้นก็ขึ้นขี่หลังของพ่อที่อยู่ในร่างของเสือ แล้ววิ่งหายลับไปในป่าลึก ก่อนที่จะไปค้นหาถ้ำให้พอเป็นที่อยู่อาศัยได้ ใช้สัญชาตญาณของเสือย่อมรู้ดีว่าที่ใดพอจะใช้เป็นที่อาศัยพักพิงได้ จนกระทั่งไปเจอกับถ้ำแห่งหนึ่ง ภายในนั้นไม่มีทางทะลุออกไปไหนได้เลยโถงถ้ำแห่งนี้มีความลึกราวๆสิบเมตร แต่ด้านในนั้นมีงูขนาดใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง เกล็ดของมันกลมกลืนกับสีของผนังถ้ำ โดยมันไม่ใช่งูธรรมดา แต่มันเป็นงูเจ้าป่าที่จำแลงมาเท่านั้น พ่อ งูงู ทำไมถึงได้ตัวใหญ่โตขนาดนี้ มันงูอะไรกันล่ะเนี่ย
งูสวง
งูสวงเหรอจ๊ะ ข้าว่าเราไปหาที่อยู่ใหม่กันเถอะ ที่นี่มีเจ้าของแล้ว สิงห์จึงเข้าไปนั่งคุกเข่าอยู่ใกล้ๆ โดยที่ทิ้งระยะห่างเพียงสามวา
ข้าแด่ท่านเจ้าป่าข้ากับลูกหนีร้อนมาพึ่งเย็นจะขออาศัยอยู่ในผืนป่าแห่งนี้เพื่อเป็นที่หลบซ่อนและช่วยพิทักษ์ดูแลผืนป่า
สิ้นเสียงของสิงห์ร่างงูนั้นค่อยๆเลือนหายก่อนที่จะปรากฏเป็นร่างของชายชราผมขาวถือไม้เท้าเดินออกมาไพรีจึงได้นั่งลงยกมือไหว้
ข้าน่ะเห็นและรับรู้ชะตาของเอ็งกับลูกแล้วล่ะเจ้าสิงห์ข้าอนุญาตให้เอ็งกับลูกอยู่ในถ้ำแห่งนี้และช่วยข้าดูแลป่ากฤษณาดำที่นี่ ได้ท่านเจ้าป่าพญางูสวง
ว่าแล้วชายชราก็หายไปต่อหน้าต่อตา